สาวๆ Blackpink ค่ะ ขยันทำงานนะคะ แต่ว่าก็อยากให้น้องลิซ่านั้นได้พักบ้างค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ได้ดู Youth with You สาม ไปเนาะ ก็เห็นอาการของน้องลิซ่าค่ะ มีหาวหวอดๆด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อย่างว่าเนาะ รายการค่ะมีการถ่ายทำนะคะ ค่อนข้างดึกค่ะ บางทีเนี่ยก็เลิกนะคะ ตีสองตีสามกันเลยทีเดียวนะคะ ลิซ่าก็เลยมีอาการเพลียอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเนาะ ก็เป็นห่วงเธอนะคะ เห็นคราวก่อนก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะแต่ว่าอย่างว่านะ สาวๆก็งานเพียบเลยนะคะ อย่างทั้งโรเซ่แล้วก็พี่ซูเนี่ย ตอนนี้ก็มีงานในเกาหลีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ออของพี่ซูเนี่ยมีงานกับ Line Friends นะคะ ส่วนสาวโรเซ่เนี่ยไปเป็น เอ็ม ซี เฉพาะกิจนะคะ ให้กับรายการโชว์ของทางเกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งของพี่ซูค่ะก็มีคลิปนะคะ แล้วก็ภาพโปรโมทค่ะ ปล่อยออกมาแล้วนะคะโดยเธอค่ะจะไปร่วมเล่นเกมกับ Kart Rider นะคะ โชว์ skill การขับนะคะ รถนะ drift รถในเกมนะคะ โดยรายการเนี่ยจะเริ่มวันที่ สี่ มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ก็มารอดูค่ะว่าพี่ซูนะคะจะ drift รอดหรือไม่รอดนะคะ เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยที่ไปเล่นเกมก็มีการขับรถแล้วก็บินขึ้นไปเหมือนกันนะคะ คราวนี้ก็มาเอาใจช่วยเธอค่ะ วันที่ สี่ มีนาคมนี้ค่ะส่วนนะคะของโรเซ่เองนะ เธอไปรับจ็อบค่ะเป็น เอ็ม ซี เฉพาะกิจนะคะ ให้กับรายการ My Ugly Little Boy นะคะ ของทางช่อง เอส บี เอส ค่ะ ซึ่ง พี ดี นะคะ ในรายการค่ะ มีการเอ่ยปากชมเธอด้วยนะว่าเป็น เอ็ม ซี พิเศษนะคะ ที่อายุน้อยที่สุดค่ะ ที่เคยมาร่วมรายการนะคะ แถมเธอนั้นก็ยังเป็นคนที่พูดจาดีค่ะ ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีเคอะเขินค่ะเห็นบอกว่าแม่ๆในรายการค่ะ ต่างก็ปลื้มปิ่มเธอมากๆเลยนะคะ ถึงกับตาเป็นประกายกันเลยทีเดียวค่ะ เธอนะคะ ทั้งพูดจาดีแล้วก็มีบุคลิกภาพที่มีเสน่ห์ค่ะ ซึ่งทางรายการนะคะ เห็นว่าจะออกอากาศในเดือนมีนาคมนี้นะคะ รายการเนี่ยปกติจะมาทุกวันอาทิตย์ตอนสามทุ่มนะ แต่ว่าของโรเซ่เนี่ยจะออกอาทิตย์ไหนแอดยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวทราบแล้วแอดจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แหมต้องบอกว่าก็นะ ไปทำงานนะคะ เบื้องหน้ากล้องนะคะ แบบอื่นๆบ้างเนอะ นอกจากร้องเพลงนะคะ ก็ได้รับคำชมมาแบบนี้เนี่ย ก็น่าสนใจมากๆค่ะ ก็สาวๆเนอะ ก็ทำงานหนักกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีงานให้เรานะคะ ได้ดูกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีตารางงานอะไรเพิ่มเติมเนี่ย จะคอยมาอัปเดตแล้วก็แจ้งกันเนอะก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า